ประกันสุขภาพสำเร็จรูป
ที่รวมประกันชีวิตนะครับแล้วก็รวมประกันสุขภาพหมดแล้วนะครับตัวเลขนะครับเป็นเสร็จเลยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันของปี
หกแปดค่ะ อยากทำประกันสุขภาพแต่ทำไมต้องทำประกันชีวิตด้วยอะคะ
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราทำประกันสุขภาพอย่างเดียวใช่ไหมครับถ้าเราป่วยเยอะเนี่ยนะครับมันมีโอกาสยกเลิกเราได้แต่ทำประกันชีวิตด้วยนะครับก็จะได้ดูแลกันไปนานๆนั่นเองครับ
แบบนี้เบี้ยก็แพงสิคะ
อย่างนี้นะครับผมเราทำประกันชีวิตนะครับเปรียบเสมือนหัวรถไฟนะครับผมอันนี้เราทำให้หัวมันเล็กๆก็คือทุนประกันน้อยๆนะครับเบี้ยก็จะได้ประหยัดลงนั่นเองครับจากภาพนะครับผมทุนประกันที่ หนึ่งแสน บาทช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
สำหรับผู้หญิงอะค่ะอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ เนี่ยเบี้ยแค่ สองพัน กว่าบาทต่อปีนะคะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปเบี้ยอยู่ที่ สามพัน กว่าบาท ห้าสิบ สี่พัน บาทพี่ต้า
อ่าเคยดูโฆษณามาแต่เดี๋ยวก่อนซาร่าจอร์จก็คือตัวอย่างที่ทุนประกันในนี้ครับ หนึ่งแสน บาทนะครับแต่ที่บอกว่าหัวเล็กๆเนี่ยคือเริ่มต้นที่ทุนประกัน ห้าหมื่น บาทเบี้ยประกันเนี่ยหักลงไปอีกครึ่งนึงเลย
โอ้หารครึ่งเลยเหรอคะ
ก็เหลือพันเริ่มต้นที่พันกว่าบาทนั่นเองครับ
อืม
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าเราจ่ายปีละพันกว่าบาทนะครับที่ทุนประกัน ห้าหมื่น เนี่ยมันได้อะไรครับ
ก็เราจ่าย ยี่สิบ ปี ปีละพันกว่าบาทนะคะแต่ว่าเราได้ความคุ้มครองจนถึงอายุ
ครับ
เก้าสิบเก้า ปี
ก็คือดูแลสุขภาพถึงอายุเก้าสิบเก้านั่นเองตารางสุขภาพสำเร็จรูปนะครับที่ทุนประกัน ห้าหมื่น บาทครับมีค่ารักษาดังนี้
ค่าห้อง สามพัน หกพัน หนึ่งหมื่นสองพัน เหมา ห้าล้าน สิบห้า ล้าน และ สามสิบ ล้าน ตามตารางเลยค่ะ แต่ข้อจำกัดมีสองข้อนะคะ
อ่ะทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียถูกไหมครับเดี๋ยวเราฟังกันครับข้อที่หนึ่งครับผมทุนประกัน ห้าหมื่น คุณแอ๋วคิดว่ามากไปไหม
น้อยไปนิดนึงนะคะพี่ต้าสำหรับสมัยนี้
ผมว่าไม่นิด <laughs> เพราะภาระของเราเยอะแยะถูกไหมครับภาระอะไรบ้างคุณแอ๋ว
<laughs> อืม ค่าบ้าน
อ่าผ่อนบ้านผ่อนรถ
ลูก ใช่ดูแลลูกค่าเรียน
ผ่อนลูกดูแลพ่อแม่นะครับผมข้อที่สองครับผมคุณแอ๋วครับอันนี้เป็นการวางแผนเกษียณใช่ไหมครับแล้วอยากทำอย่างอื่นเพิ่มไหม
ใช่ค่ะ อยากทำสิคะอุบัติเหตุแล้วก็โรคร้ายแรง
อ่าทุนประกัน ห้าหมื่น นี้ทำไม่ได้ต้องทุนประกันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
อยากทำอุบัติเหตุเพิ่มแต่ว่ามันมีอยู่แล้วในข้อเจ็ดอะค่ะในหมวดของอุบัติเหตุทำไมเราต้องทำเพิ่มอะคะ
ครับ หมวดเจ็ดเนี่ยก็หมวดในข้อเจ็ดคือคุ้มครองค่ารักษาอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนั่นหมายความว่าสมมุตินะครับเกิดว่าอ่ะมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับหรือจักรยานล้มนะครับผมค่าเย็บแผลเข้าเฝือกเนี่ยอันนี้ประกันจ่ายแต่ค่าถอดไหมล้างแผลหรืออะไรต่างๆนานาถอดเฝือกเนี่ยอันนี้ประกันไม่จ่ายต้องทำประกันอุบัติเหตุเพิ่มครับ
อืม อืม อยากทำอุบัติเหตุเพิ่มอะค่ะเบี้ยเป็นเท่าไหร่บ้างคะพี่ต้า
อ่าวงเงินค่ารักษาต่อเหตุการณ์นะครับผมหมากัดหกล้มเนี่ยไปเย็บแผลล้างแผลกี่ครั้งก็ได้นะครับผมอันนี้นะครับวงเงินต่อเหตุการณ์เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมและเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุได้เพิ่มอีก
อืม
หนึ่งแสน บาทนะครับเบี้ยประกันอยู่ที่ปีละแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
นะครับผมและที่วงเงินที่ สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็คุ้มครองกรณีอุบัติเหตุนะครับผมเสียชีวิตนะครับอีก สองแสน บาทนะครับเบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ หนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับดูได้ตามภาพเลยครับ
ทุนประกัน หนึ่งแสน บาท บวกแพ็กเกจสุขภาพที่เราเลือกและ
รวมกับประกันอุบัติเหตุนะครับต่อเหตุการณ์นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอีก หนึ่งแสน บาทนะครับตามนี้เลยครับ
อยากทำโรคร้ายแรงเพิ่มด้วยอ่ะพี่ต้า
เริ่มต้นทุนหนึ่งแสนนะครับไม่ได้นะครับต้องทุนประกันที่ ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็คุ้มครองโรคร้ายแรงเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทครับ
อยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งสุขภาพอุบัติเหตุและโรคร้ายแรง
อ่าก็ต้องตามนี้แหละครับเริ่มต้นที่ทุนประกันที่ ห้าแสน บาทนะครับผมมีค่ารักษานะครับตามตารางที่เราเลือกนะครับแพ็กเกจเลยนะครับแล้วก็ประกันอุบัติเหตุนะครับผมต่อเหตุการณ์นะครับที่ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับอีก สองแสน บาทนะครับแล้วก็โรคร้ายแรงอีก ห้าแสน บาทนะครับโอ้ยเหนื่อยครับตามนี้เลยครับ
สรุปแพ็กเกจสุขภาพให้หน่อยได้ไหมคะว่าอะไรบ้าง
อ่าทุนประกัน ห้าหมื่น บาทนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับทำได้เฉพาะค่ารักษาพยาบาลกรณีเหมาจ่ายนอนโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ทุนประกันที่ หนึ่งแสน บาทนะครับจะเพิ่มเรื่องของประกันอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุมาด้วยนะครับทุนประกันที่ ห้าแสน บาทนะครับจะเพิ่มเรื่องของโรคร้ายแรงนะครับนั่นเองครับก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับ
เก็บสุขภาพสำเร็จค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ